ไฟมอนนะ วันนี้เราก็จะไปยินในเกม Roblox กับ map Natural Disaster Survival ก็คือ map ในการเอาชีวิตรอดจากภัยธรรมชาติหลายอย่างนะครับ วันนี้เราก็จะเจอกับน้องนายนะครับผม
เฮ้ย คนไทยอ่ะ
ช่างมัน เนี่ยเราก็จะมีอยู่ใน map อันเนี้ยมันเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า หอกระจก เออ หอกระจก แล้วเข้ากัน โอเค ทีนี้เราก็เข้ามาใน map หอกระจกแล้วเรียบร้อย แล้วก็จะต้องอย่างแรกที่สุดเราต้องขึ้นที่สูงก่อน แต่อันนี้เอาระดับกลางๆพอไม่เอาสูง ไม่เอาสูงมากเดี๋ยว
ใช่ เพราะว่า เพราะว่าถ้าสูง
มันมีใครแบบมัน
ถ้าสูงมันจะเป็นไฟ ถ้า ถ้าเตี้ยมันจะเป็นสึนามิ ใช่หรือเปล่า
พูดเองทำเองเนาะเออ นี่ต้องทำเชื่อมเนี่ย โอเค ทีนี้เราก็รอไปเลยเปื่อยโอเคครับตอนนี้เราก็เกิดสึนามิแล้วนะผมใครแบบก็แจ้งเตือนว่าสึนามิผมไอ้ไอ้ขึ้นอาการสุดๆเลยครับจะไปตึกๆกันมาเลยนะครับ
สึนามิจริงๆ เมื่อกี้พูดว่าสึนามิกลายเป็นสึนามิจริงอะ
ไอ้สึนามิโอ้ยตีแค่นี้เองจะทำอะไรของคอยได้วะอย่าชะล่าใจอย่าชะล่าใจ
เฮ้ยพี่เราใหญ่อยู่ที่สูง เมื่อกี้เขาเตะผมทำไมอะ
โอ้ยเตี้ยจิตเดียวเตี้ยจิตเดียวไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอก
คืนเลย เตะคืนเลยตกเลย เอิ่มแต่ว่าผมจะไม่อยู่ที่สูงสุด เพราะว่าถ้าอยู่ที่สูงสุดมันอาจจะมีทางล้มแล้วก็แล้วก็ล้มมาโดน แล้วก็ล้มมาโดนไอ้นี่ แล้วถ้าโดนไอ้นี่เราก็จะตายนะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นผมก็จะ
มาแล้ว
โอเคท่านผู้ชมผมไม่มีทางรอดละ
เออยังรอดอ้าวอ้าวไม่รอดแล้วไม่รอดแล้วอ้าวไม่รอดไม่รอดเฮ้ยไม่รอดแล้วไม่รอดแล้วเอ้ย
ไม่ไม่รอดนะไม่รอดนะไม่รอดไม่รอด เออเฮ้ยรอดอยู่
เฮ้ยรอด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 เฮ้ยไม่ตายไม่ตายเฮ้ยยังอยู่ยังอยู่
รอดรอดรอด รอด
อยู่แบบโคตรเจ๋งเลยอ่ะเนี่ยดูดิดูดิเนี่ยอยู่ครบจบในสามสองเลย
อ๋อ ผมอยู่ครบสามเอ็ด
รอดแบบครบสามสอง
ผมอยู่ครบสามเอ็ด
แล้วอะไรอะไรตีหายไปวะ
อ๋อ หมวกผมอะ
โอเค
ล้อเล่น
เอากันเนาะโอเคหน้าตาเหมือนคนที่กำลังชูนิ้วเลย มันเรียกว่าอะไรอะประมาณนั้นเนี่ยตอนนี้ก็คือไฮซึนามิไม่เห็นน่ากลัวเหมือนในนี่เลยโอ้ยกระจอกว่ะผมแล้วลอกกลับมาได้ด้วยเลือดอันน้อยนิด
อ๋อเหรอเหรอ อยากจะตายอยากตาย ไม่เจอครับผม
โอเค
เออเกือบตายเลย แต่ว่าถ้าเราก่อนจะไปนะ เราต้อง reset ก่อน
อืม
ใช่ไหม
อย่างเงี้ยสถานที่ต่อไปก็คืออ่าเอ่อสวนสาธารณะที่มีรูปปั้นคนเก่งอยู่ตรงกลาง <coughs> ก็ในสถานที่กว้างๆมันจะมีโอกาสที่จะเกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เพราะนั้นเราจะอยู่ห่างจากผู้คนเอาไว้ ถ้าไม่จำเป็น
อู้ฟ้ามืดนะครับท่านผู้ชม แสดงว่าต้องเป็นฝนกรดแน่ ไม่ก็ไม่รู้แหละ
อุ้ยพายุทรายพายุทราย
พายุทรายของจะปลิวได้อยู่ที่โล่ง
อ๋อไม่ต้องอยู่
ๆอยู่ที่โล่ง
ต้องอยู่ในที่ที่มันมีเนี่ย ที่ที่ลมไม่สามารถพัดพามาได้ เช่นไอ้ตรงเนี้ยเสียดายจังเราเป็นคนตัวสูง
แค่อยู่ที่โล่ง
นี่นี่ไงอยู่ในบ้านแล้วแล้วเราจะปลอดภัยเอาประตูเปิดไม่ได้ เอ้พายุพายุไฟพายุทราย ง่ำสิ่งของลอยได้สิ่งของมันเริ่มลอยแล้ว ในที่สักพักบ้านนี้ก็จะลอยด้วย
แล้วผม แต่ผมอยู่ที่โล่งนะท่านผู้ชมแล้วผมก็จะมี
นี่ไงนี่ไง อีกอีกไม่นานเข้าคนข้างบนก็จะไม่เริ่มจะไม่รอดละ
ผมจิตวิญญาณ
สิ่งที่เราต้องการไม่ใช่เพียงโอ้ นั่นละตายไปคนหนึ่งแล้ว
ผมเลือดแดงเพราะว่า
โอ้เลยอยู่กันเลยว่าชะตากรรมของข้างบนนี่จะมีเท่าไหร่นะผมซึ่งแน่นอนก็ล้มลงมาตามระเบียบ
เลือด
มีคนตายไหมอืมไม่รู้อะ
โอเคต้นไม้พังละ
อ้า
เฮ้ย
อ้าวตายเลย
ว่าแล้วคนที่ทำสิ่งนี้ได้มีแค่พระเจ้า
เออ เออ ตายเลย
ต้นไม้มันล้มแล้ว มันน่าจะไม่ได้วัตถุดินอ่ะมันน่าจะพังทำลายต้นไม้มากกว่ามั้ง
ดูว่าสุ ดูพายุทราย อ๋อ อ๋อมัวไปหมดเลยอ่า ว่ามัวไปหมดเลยน่าจะอยู่นี้มั้ง
ไม่เท่า
อ่ะตอนนี้จริงเนี่ยเอ้ยเหมือนจะเห็นลางๆเหมือนเห็นลางๆ
พายุหิมะ
แถวเนี้ยแถวเนี้ย โอ้ยคนนั้นมีคาวาซากิ เนี่ยมันจะมีกระแสลมอยู่เนี่ยเป็นเส้นเส้นอ่ะอ่าตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
ใช่แต่ว่าแต่ว่าผมเห็นเอ้ยมีอันนึงที่เป็นทรายแล้วมันเกาะยึดแน่นมาก
โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเนี่ยเนี่ยมีคนกระโดดดึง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  เนี่ย ตีเป็นคนรอดกลับมาได้น่าสงสารอืมนะนะแก
รู้ไหมว่าทำไมผมเลือดแดงรู้ปะ
แกทำไมแกทำอย่างนี้ ตีตายเลย
ไม่ตายรู้ไหมว่าทำไมผมเลือดแดง
อะไร
เพราะว่า
โดนขอบจน
ผมโดนสึนามิไง
โดนขอบจน
โดนสึนามิเมื่อก่อนแล้วผมยังไม่ reset ตัวฮะ เฮ้ยปาร์ตี้ไฟ
โอเค นี่คืออะไรอ่ะมันเรียกว่าอะไรอ่ะแต่ต่อไปอ่ะมันสนุกสนุก
สวนสนุก
ก็พวกสนุกตามงานวัดอะไรเงี้ยมันเรียกว่าอะไร
เอ้ยพี่โม
ไม่มีชิงช้าสวรรค์
เข้าไปที่สูงหน่อย
เออ
ต้องขึ้นที่ชิงช้า
น่าใจเนาะ
สวรรค์นี่ แล้วถ้ามันเป็นไฟไหม้ก็ขอให้เราไม่คิดแค่นั้นแหละ
อุ้ยเกือบตก
เตรียมพร้อมแล้วนะ
เฮ้ย
เตรียมรับแรงกระแทก
ตายอ้าวตายจากวิธีโง่ เออ
ไวรัส คือไวรัสมันไม่ค่อยโหดนะแต่ว่ามันจะแบบถ้าโดนก็คือไม่มีโอกาสรอดอ่ะ
ไวรัสไวรัส
โดนไม่มีโอกาสรอดอ่ะแค่นั้น
มีเชื้อโรคอยู่ที่
เฮ้ยไวรัส ถ้าโดนเราไม่มีโอกาสรอดเลยนะไม่มีโอกาสรอด แม้แต่คำว่า กินยาก็ไม่มีคำว่ารอด ผมว่าเราจะเป็นผู้ติดเชื้อไวรัสเอ้ยคนนั้นเป็นผู้ติดเชื้อไวรัส นี่ ติดเชื้อไวรัส มันแพร่กระจายไวรัสเอื้อมันตายแล้วก็แพร่กระจายไวรัสครั้งสุดท้าย เออที่ตัว
อืม อืม
ไวรัสอยู่แค่นี้ใช่ไหม
อ่า คือ
เฮ้ยทำไมเลย
เนี่ยมันก็คือชะตานี่หน้าตาอันหล่อเหลาของคนที่รอดมาทั้งหมดนะ
ผมด้วย
มันสนใจตีหรอก
ทำไม
หน้าตามันน่าเกลียดมาก
เอ้าตรงไหนอะ
ใช่สุดๆไปเลย
เฮ้ยก็แค่ผมไม่มี
คือ
Robux อะ
นี่คือฐานต่อไปนะผมก็คืออ่าบ้านนะไม่ใช่บ้านเออโรงงานโรงงานเออโรงงานโรงงานสารเคมี
คือว่านะ
สิ่งที่เราต้องทำก็คือ
สิ่ง
การที่จะขึ้นไปในที่ที่สูงที่สุดที่เราจะทำได้
คือผมจะปีนหรือว่าผมจะขึ้นบันไดดี
ขึ้นบันไดดิมันขึ้นไปได้สูงกว่าการปีนเป็นล้านละเป็นล้านเท่าอ่ะ
แต่ว่าผม ขึ้นสูงกว่าพี่แล้วนะผมสูงกว่าพี่แล้ว
นั่นไง
ตอนนี้ผมสูงกว่าพี่ใครจะไปได้ก่อนระหว่างบันไดกับ
เสียวจังเลยไม่มีไอ้ตรงอ่าที่รองที่ที่เอาไว้ค้ำบันไดอ่ะมันเรียกว่าอะไรอ่ะ อันนั้นอ่ะมันไม่มี โอ้ย
เอ้า
อ๋อไม่ใช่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 อันนี้มันปล่องปล่องควัน
ได้แค่นี้เหรอ
เออมันจุดชมวิวแถวเชียงใหม่อะไรประมาณนั้นแหละ
ดอยอินทนนท์ชัดๆ
โอ้ย เออ เอ้ยเอาไปตายเอาตาย
ตายเกือบตายเกือบตาย
มันโอ้
แผ่นดินไหว คือถ้าเรา
แผ่นดินไหวอ่ะแบบมันขึ้นที่สูงไม่ได้เว้ยถ้าเกิดเป็นแผ่นดินไหวอ่ะ
ใช่คือแบบถ้าแบบ
ทำไมเราไม่ขึ้นข้างล่างก่อนแล้วค่อยไปขึ้นข้างบนวะ
ถ้าถ้าเราแบบ
ทำไมแค่นี้เราคิดไม่ได้วะสมองเรามันโง่ยิ่งกว่าควายอีกอะ
คือแบบถ้าแบบเป็นสึนามิอ่ะเราถ้าเราอยู่ข้างล่างนะเอ็ดวินจะแกล้งกลายเป็นสึนามิแต่ถ้าเราอยู่ข้างบนมันอาจจะเป็น
ข้างบนมันก็จะกลายเป็นภัยพิบัติที่เขาอยู่แบบเหมือนแบบพอ ภัยพิบัติพอเราอยู่ข้างล่างอะภัยพิบัติมันก็จะ บังคับให้เราไปข้างบนแต่พอเราอยู่ข้างบนภัยพิบัติมันก็จะบังคับให้เราไปอยู่ด้านล่างอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนตัวอย่างนี้ผม
ใหญ่ มันจะคือเก๊
อย่าเพราะนั้นอย่าเพิ่งขึ้นที่สูงโดยไม่จำเป็น
แผ่นดินไหว
เนี่ยผมผ่านไปผมจากอ่ามันเรียกว่าอะไรอะ
แผ่นดินไหวที่ไม่มีใครรอดเลยเพราะว่าทุกคน
มันเรียกว่าอะไรวะอ่าอ๋อปล่องปล่องไฟมันก็กลายเป็นแบบตาปล่องไฟแล้วก็ถังแก๊สแล้วก็อะไรก็ไม่รู้อะก็กลายเป็น
แต่แต่แผ่นดินไหวครั้งนี้ไม่มีใครรอดเลยนะครับ
แบบนี้ไปแล้ว กลายเป็นเศษเหล็กโง่ๆแล้วก็เศษปูนกระจายให้มันกระจายลงมากลายมันมาเอาเศษปูนกับเศษเหล็กมาแล้วก็เอาค้อนปอกปอกปอกแล้วก็กลายเป็นแบบเนี้ย
แล้วมีคนรอดปะเนี่ย
รอรอรอนี่ไงเพราะเขาอยู่ข้างล่างอ่ะเขาฉลาดกว่าน้องนายอ่ะเนี่ยน้องนายทำมาพาพี่ซวยไปหมดเลย
ไม่ ไม่ไม่ไม่พี่ เพราะว่าจิตใจเราต่างหากที่เราอาสาที่จะไปอยู่ข้างบนนี้
โอ้
ใช่ไหม
เนี่ยก็ รอดมาได้ทั้งหมดก็เป็นแบบนี้เลย
ทำไมรอดมาได้โคตรเยอะเลยอ่ะ
เยอะเยอะอะไรมีหนึ่งสอง หกเก้าสิบมีสิบเอ็ดคนเอง
สิบเอ็ดคนก็ถือว่าเยอะนะมากกว่าห้าขึ้นไปสิ Finally
อืม
just ไปสิบ Robux
ซากกันแบบเนี้ย เนี่ยเราก็กลับมาที่ปาร์ตี้พาเลทเหมือนเดิมเราจะไม่ขึ้นที่สูงโง่ๆอีกต่อไปแล้ว
ใช่ การขึ้นที่สูง
เดี๋ยวเชื่อดิถ้าพี่ไม่ขึ้นเนี่ย มันก็จะมีคนมาขึ้นที่มันก็จะมีสิ่งอะไรก็ไม่รู้บังคับให้พี่ขึ้นบังคับให้ขึ้นเอง
คือแบบผมจะอยู่กึ่ง
เย็นน้ำตกฟอนเทียอย่างสวยเลย
ผมจะอยู่กึ่งกลางไงผมจะอยู่กึ่งกลาง โอ้ โอเคโอเค
พี่จะอยู่ในบ้าน
รู้ละรู้ละ
น่าว่าแล้ว
พายุทราย เมื่อกี้ก็จะขึ้นเลยแอดมินแกล้งหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้ พายุทราย เอาเลย โชคชะตาโคตรแย่
ให้หลบจากสิ่งของลอยได้ครับ เพราะฉะนั้นเราจะอยู่ในบ้านเนี่ย เราจะไม่ไปไหนทั้งสิ้นแล้ว
โชคชะตาผมโคตรแย่เลย
นี่คืออะไรอ๋อร้านอาหาร โอ้ยภาพมัวหมดเลยเว้ย โอ้ยไม่ไหวเว้ย
ตัดแว่นแล้วนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยกำแพงลอยได้
เอิ่ม เอิ่ม
อ่ะจุดได้จุด
เอิ่มแปลกๆแล้วนะ
โอ้ยกำแพง
โอ้ยเจ็บ
อ่ะเขาตายเพราะเขาอยู่ในทรายเป็นเวลานานเกิน
ไอ้นี่มันมาโดนผมนะมันต้องแบบปั่นผมด้วยแบบพลังพลังแรงสูงดูถ้ามันหลุดออกมาโดนผมนะผมมีหวังตายแน่
เออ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  เราซุกกันอยู่ในบ้านเนี่ยไม่มีใครออกไปไหนเลย
โอ้โหนี่มันเร็วจัง โอเคเราสิ่งของติดไปโอ้ยโอ้ย
เราจะไปอยู่ในพื้นที่แบบนี้
โอเคผมตกโลกไม่มีโอกาสรอดแค่สิบเปอร์เซ็นต์ เออ
เออต้นไม้ยังอยู่ต้นไม้มันคงกระพันกว่าปูนอีกอะ
เนี่ย เออใช่
แต่ไม้กลายเป็นทรายไปแล้ว
พี่โน่ผมจะบอกนะอย่างนี้นี่ฮามากเลยอะ
เอ้ยเอ้ยเราใช้ไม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 ้ โอ้โอ้ใบไม้ไม่อยู่แล้วใบไม้ไม่อยู่แล้วโอ้ตรงนั้นโคนโคนต้นหายไปแล้ว
คือแบบ เออพี่โน่สวนสนุกใช่ไหมมันจะมีแท่น
เราไปหันในทางที่ที่ลมมาเว้ยแล้วก็หันไปทางที่ไม่มีอะไรเลย
อ่ะเออพี่โน่ผมจะบอกนะ
เออทีนี้เอ้ยเรารอดเลือดเต็มด้วย
คือ พี่โน่รู้ไหมว่าสิ่งที่ผมจะบอกคืออะไรรู้ปะรู้ไหมว่าผมตายเพราะว่าอะไรรู้ปะ
คือ ตายเพราะว่าโดนอะไรอะนั่นอะ
ไม่ใช่
เนี่ยคือซากของพายุทรายในอ่าที่พัดมาจากอ่าทิเบตตอนอะไรนะ
ผมก่อนดิ คือแบบผมตายเพราะว่าแบบ <coughs> ไม่ใช่ผมตายเพราะว่าไออันนั้นมันหมุนหมุนอยู่ใช่ไหมเฮ้ย
เออ ตายเพราะความโง่ หมุนหมุนนั้นมันก็หลุดเข้ามาแล้วก็โป้งกันไปแล้ว
ไม่ใช่ คือแบบมันมีแท่นสีน้ำเงินเข้ามาใช่ไหม
นี่ไงสะพานกระจก
แล้วผมก็เหยียบมันอ่ะ
อาคารกระจกอาคารกระจกเนี่ย
แล้วแล้วไอ้แท่นแล้วไอ้ที่แบบมันหมุนหมุนอ่ะ
Roblox เอชคิวอะไรคือเอช คิว อะ
เฮียโนแล้วอันที่แบบหมุนหมุนอ่ะมันก็
ที่จะอยู่ ที่จะอยู่ข้างบนเลยแล้วจะบอก
มันก็หมุน แล้วก็จะ
แล้วมันจะเขาบังคับให้ลงมาด้านล่าง
เพียโน
หนึ่ง
แล้ว
สอง
แล้วไอ้แท่นสีน้ำเงินใช่ไหมมันก็ลอยพูด
สามแล้วการละกันอยู่เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่ชั้นสามชั้นสามจะที่ปลอดภัยที่สุดเลย
หลุดโลกไปแล้ว เพียโน
เนี่ยอยู่ตรงกลางเนี่ยเป็นชั้นที่ปลอดภัยที่สุดในโลกแล้ว
เพียโนผมจะบอกอันนึงนะโคตรฮาเลยอะไรรู้ป่ะ
คือ
ก็คือ รู้ไหมว่าผมตายเพราะว่าแบบ คือแบบ
แล้วเรื่องงง
เหมือนสกูตเตอร์เนี่ย ไอ้สีฟ้ามันเหมือนสกูตเตอร์ใช่ไหมแล้วไอ้ที่มันแบบเหมือนเลื่อยอ่ะ
เออ
มันก็
เออ เฮ้ยไฟไฟไฟลงไปด้านล่างลงไป
มันก็
ลงไปไฟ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 ไอ้ไฟ
<laughs> เราอยู่ข้างบน
ไฟถังดับเพลิงอ้าว
เอา ไอ้นี่มันเร่งอ่ะ
แย่งไปแล้วหนึ่ง
มันเร่งจนตกมาลงมาข้างล่างตายอ่ะ
ไปแล้วหนึ่งศพ โอ้ไฟไฟไฟลงมานะครับไฟไฟไฟเอาถังดับเพลิงถังดับเพลิงเนี่ยมีน้ำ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 ต้องไม่ติดไฟนะเว้ยที่อยู่ในน้ำที่จะเป็นอควาแมน
อควาแมนโดนโดนอควาแมน
เนี่ย
อะอควาติแคเมน
ไม่นะจากอควาแมนจะกลายเป็นฮิวแมนทอนแหละ
<laughs> อควาแมนกลายเป็นไอ้
โอ้ไม่นะดูตึกดิจากตรงนั้นมันกลายแบบนี้แล้วอะเนี่ย มันกลายเป็นแก้วโง่ๆหลอมๆอะ
เฮ้ยเชโน่ถ้าเราโดน
ถ้าเกิดเรา
โดนไฟตรงเนี้ย มันจะร้อนไหมเฮ้ยเชโน่ผมสามารถอยู่กับไฟได้ดูดิ
ร้อนดิ ฮะ ว้าย
โอ้ยเจ็บเฮ้ยพาทำไมเนี่ย
ไอตีแม่ง
ถ้าผมพาพี่ตายผมค่ะเฮ้ยทำไมน้ำกลายเป็นไฟเนี่ย
พี่เกลียดน้องนายวะ
เป็นไปบ่ได้
เออทำไมน้ำกลายเป็นไฟวะเฮ้ยนี่มันน้ำเกย์นี่วะ
นายพูดเบาๆหน่อยดิ
เนี่ยก็คือโฉมหน้าของผู้รอดชีวิตนะแล้วก็มีน้องนายที่พาเขาตายนะฮะเดี๋ยวตี
Yes
ตั้งแต่นี้ที่ที่จะคว่ำบาตรน้องนายแล้ว
yes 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 ในที่สุดก็ฆ่าพี่ได้
พี่เกลียดน้องโอ้
แก้แค้นได้สักที
จากตึกที่เรียงสวนกันสองอันก็กลายเป็นแบบนี้ไปแล้วและถังน้ำก็ไม่ใช่ถังน้ำอีกต่อไปอ่ะ แบบ
คือแบบ
น้ำดับไฟไม่ได้อ่ะ
ใช่
แบบเกมแบบ
คือแบบน้ำไฟไม่ได้
โอ้อะไรอะแล้วเราก็ผมมาเนี่ยอะไรอ๋อ
โอ เอ็มจีอ่ะ โอ เอ็ม
โรงงานสารเคมี
โรงงานสารเคมี
<laughs> พี่เขียนแล้วพี่เขียนแล้ว เราเรียนรู้จากครั้งที่แล้ว
ดอยอินทนนท์ชัดๆ
โอ้ย เออ
เต้นเต้น
เอ้ยเอาไปตายตาย
ตายกูตายกูตาย
โอเค
ผมจะอยู่ข้างบนตรงแค่ป่องป่องตรงนี้นะผมจะอยู่แค่แบบบันไดอ่ะ
เออ อืม
แล้วถ้าไอ้นี่นะผมก็จะลงมา
เราเรียนรู้จากครั้งที่แล้ว
ทำไมคนที่มีลูกโป่งชีวิตดูโคตรสบายเลยอะ
ทีนี้เราก็จะมาอยู่บนนี้
ผมว่านะ เสียงแบบนี้มันอยู่ข้างล่างแน่นอนนะ
อืม
บายบายนะพี่
อ่า จอให้บัตรขึ้นแล้วฝนกดฝนกดเราจะต้องอยู่ในร่ม
คือแบบพอแบบภัยพอแบบพูดภัยพิบัติอะ
กอร์ดอนแรมเซ่เหรอ
แอดมินมันแกล้งเราหรือเปล่าอะ
เฮ้ยอยู่หน้าประตูหน้าประตูประตูไม่ทำอะไรเราหรอก
โอ้
มันมีจุด
ตาย ผมต้องพาพี่นั้นตายไปได้อีกหนึ่งรอบ
ไม่ไม่ที่ไม่ที่ไม่โง่มาก่อน
ผมจะบังผมจะไปแย่งแล้วผลักไออาโน่แล้วก็แล้วก็ไปเอาไอ้นี่เฮ้ย
นี่ไม่โง่มาก่อนแหละ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
นี่เป็นโนโน่คนใหม่ไม่ไม่ใช่โนโน่จอมโง่แบบเมื่อเก่า
เฮ้ยคนอาจจะลอยได้ก็ได้นะ
เนี่ยเราอยู่หน้าประตูปลอดภัยที่สุดเลย
ผมกำลังจะ โอ้ โหไปอยู่นี่คือก็ตอบ ตอบเลยเฮ้ยคริสมันไหมเฮ้ย โอ้โห ฝนกดอ่ะ มันโหดที่อย่างที่สุดเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะผลักเข้ามาทำไมเนี่ย
เปียโนขอให้เปียโนตายนะขอบคุณที่
ที่มีเอ้ยบันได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 ไม่ตายบันไดไม่ละลายบันไดไม่ละลายเลยได้ไงวะ นี่บันไดไม่ละลายเลย
เฮ้ยแหกกฎฟิสิกส์อ่ะ
อ๋อบันไดมันมีบันไดจากน้ำมันคอยรองรับอยู่ แล้วเราก็เอาบันไดข้างบนมา ไม่ใช่ เออนี่ไงมันเนี่ยบันไดเนี่ยปลอดภัยที่สุดแล้ว
ใช่เพราะว่ามันจะไหลมาช้าที่สุด
อ๋อเราใช้สูตรโกง เนี่ยนี่ไงพี่ขึ้นเกาะคนแรกเลย โคตรเจ๋ง
ทำไมคนที่มีลูก
ตีตายหรือเปล่าเนี่ยอาจตายแล้วเลยอ่าฮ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 ่ากระจอกกระจอกกระจอก
ทำไม เอาเปียโนก็ เปียโนก็ทำให้ ก็ผมพาเปียโนตายไปหนึ่งรอบ
ว้าย
เฮ้ยพาทำไมเนี่ย ออกไปแล้ว
ก็ใช่ไงก็พี่สมน้ำหน้าครั้งนี้ไงที่ตีตาย อ๋อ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 อ้าว
ไอ้สูง ไอ้สูงถ้ามีอะไรมุดนะ
ด่าพี่เหรอ เนี่ยเราอยู่ในอ่าห้องกระจกแก้วเนี่ยก็แบบเนี้ย
อุ้ยน้องคนนี้
เนี่ยเราเข้าไปในห้องกระจกแก้วกันเถอะ
โอ้ห้องกระจกแก้วเหรอ
อ้าวกระจกแก้ว
ผมจะขึ้นแค่ชั้นสามนะ กลัวภัยพิบัติแบบซับซ้อนอ่ะ
หนึ่ง สอง
ถ้ามันเป็นโควิดนะคือแบบ
เข้าโควิดพี่ก็อยู่ไกล
พายุใส่
ไม่ทันขาดคำ ลงมาด้านล่างแล้วก็ไปที่เอ่ออะไรว่ามันเรียกว่าอะไร อ้าวหมอเจาะไม่มีเขาเรียกว่าอะไรไม่มีตู้คอมเนี่ย มันมาจากทางไหนเราก็จะต้องหลบ เฮ้ย นี่นี่ เนี่ยเราอยู่เนี่ยเราหาสูตรโกงได้แล้ว
ก็คือเราอยู่
เดี๋ยวเราจะไปเข้าไปในอาคารอีกรอบหนึ่งเพราะว่า เราต้องการความท้าทาย นี่เนี่ยนี่คือบรรยากาศเราเราเจอ
ผมตามตูดพี่อยู่ถ้าพี่อาโนหยุด
เราเจอบันไดลอยได้
ถ้าพี่อาโนหยุดเมื่อไหร่ผมจะตอบพี่
อย่าอย่าอย่าตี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  รายการนี้ทุกเพศทุกวัยนะจ๊ะ อ๋อพี่โดนพี่โดนพี่โดน
โดนโดนพัดสิเฮ้เฮ้เมื่อกี้ผมไม่เห็นอะไรเลย
พี่โดน พี่โดนอะไรก็ไม่รู้เลยนะ โอ้ย
ไม่ตอกซะดีๆ
เอ้ยนี่จะไม่ได้ทรายมีแต่ทรายเต็มหมด ทรายแล้วก็มีพายุโอ้ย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 เราเราอยู่เราอยู่นี้เราอยู่นี่เออในนี้ปลอดภัยที่สุด
ไม่ไม่เห็นปลอดภัยเลย
ในนี้มันจะปลอดภัยถ้าเกิดมาเป็นพายุหิมะ
เพียโน
แต่ถ้าเกิดพายุทรายอ่ะ
ไม่ปลอดภัยเลย
ไม่รู้อ่ะ
ไออันนี้มัน
นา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 ไม่ไม่ไม่ไรประโยชน์แล้ว
พยายามที่จะทับเราได้ทุกเมื่อ
ไรประโยชน์แล้วอ่ะ
เราตาย เห็นไหมมันจะทับเราได้ทุกเมื่อผมพูดไม่ทันขาดคำเลยอ่ะมันทับผมแล้ว
เออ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 
มัน มันไม่อยากให้ผมเปิดโปรมันวะ อ่ะ
อันนี้คือหน้าของผู้ผู้ชีวิตรอดหมด ทั้งแปดคน
แต่ว่าไม่มีพี่เลย
เออ
เพราะว่าพูดไม่ทันขับคำก็โดนหัวทับแล้ว
เบาเบาเบาไปเลย
<coughs> ทับหัว หัวทับทับหัว
เบาไปเลยเนี่ยก็คือซากของพายุทรายอ่ะจากแบบแบบเนี้ยกลายเป็นแบบนี้เลย
จากโรงงานแก้วสวยๆกันเป็น
แบบไอ โรงงานแก้วแสงกลายเป็นทุเรศทุเรศไปแล้ว
ใช่กลายเป็นแบบขี้เลยอะ
เจอเนี่ยแล้วก็ไปเจอกับอาร์มอ๋อกงคุกกงคุกเออ
เออพี่โนเราควรอยู่ในคุกไหม
เออ ไม่รู้ไม่รู้อะ
แต่ผมว่าเราควรนะ
มามามา
เพราะว่าใน
โอเค โอเคเราก็เข้ามานี้
เฮ้ยจับตัวเลย
เราเจอเราเจอเอ้ยเราเจอกล้องถ่ายรูปถ่ายแจ๊ะ
ไอเชย
อ๋อแฟลชสว่างจ้า อืม โอ้ไม่ไม่ช่วยด้วยฉันมาอยู่คุกตอนไหนฉันก็ไม่รู้เลยเออ เออ เออช่วยด้วยยามปล่อยไปเลยครับผมเป็นคนดีผมเอาผมผมมาช่วยเพื่อนโกหกทุกวัน ผมช่วยเพื่อนโกหกว่ากินว่าไม่ได้แอบกินขนมแม่ว่าไม่ได้แอบตดทุกวันเลยครับตำรวจตำรวจผมเป็นคนดีจะตามเป็นตำรวจทำอย่างเงี้ย
เอิม
อ๋อ
ตำรวจไม่เชื่อครับแต่ว่าตำรวจจะลองวัดใจคุณดูครับ
Volcanic eruption เออ
ตำรวจจะ
มา เนี่ยอะไรอ่ะทำไมมี
ภูเขาไฟ
สีส้มๆอยู่บนอืมไอ้นี่ด้วย แล้วมันอยู่ในแล้วประเด็นคืออยู่ห้องริมสุด แล้วมันเป็นภูเขาไฟถ้าเป็น earthquake ก็คงจะรอดแล้วมั้ง แต่ขายก็ขายสะเดาะกองเอ้ยไปนั่นไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอิร์ธเควกไม่มีทาง
เฮ้ยออกได้ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวดูใหม่นะ เฮ้ยเข้าได้ด้วยเออ
เฮ้ย แจ่ม
เฮ้ยออกออกได้ด้วย
พี่โนผมอยากอยู่คุกอะผมอยากอยู่คุกผมอยากอยู่คุกอะ
สลิมผอมสวยไม่เหมือนตัวจริง
ผมว่าการอยู่คุกน่าจะดีนะเพราะว่า
อายอาย
เพราะว่ามันได้ชุดใหม่ใส่แฟชั่นไง
เออใช่ใช่แล้วอีกครั้งที่ก็จะตายแล้วก็ไม่มีจุดใส่แล้ว หน้าพี่ตายพี่พูดขาคำพี่ตายเลย
ต้องอยู่ในคุกดูซิว่าคุกผมคืออะไร
เออตีตีตีหายไปไหนวะ
อ๋อผมอยู่ในคุก
เออ เฮ้ยแล้วทำไมเราไม่อยู่ไอ้นี่แต่อยู่ไอ้นี่ตั้งแต่แรกวะ
What? เฮียโน่ What?
อะ มันไม่มีประตูคุกแล้วไง มันเปิดออกแล้วฟรีดอมแล้วทำไมก้อนหินก้อนนี้ขยับได้อ๋อมันคือผู้เล่นผู้เล่นไม่ใช่ก้อนหิน
อืออือผมเกิดเราจะทับได้แล้วผม ผมไม่อยากอยู่กับพลเรือเอก อาคายิโนะไม่ก็พลเรือเอกจันทการพุทธผมไม่อยากอยู่
ที่นี่ไงไนตี้ก็รอดมาได้เพราะว่าความอ่าไม่รู้ของเราเอง
เฮียโน่ ดูชุดผมสิ
ไม่รู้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 
เท่กว่าเดิมเยอะเลยเห็นไหม
โอ้ยตี้อย่ามาอวดชุดเลย ให้ยังไงตี้ก็เหมือนเดิมทุกทีอะเพราะตี้มีเสื้อโค้ทบัง <laughs> เสื้อโค้ทบังอะ
ไม่ดูรองเท้าผมกับเสื้อในผม
ฮะ รู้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 ตี้แต่ตี้ก็ยังเป็นกากอยู่ดี เทเลอร์พาร์คมันคืออะไรอะ
เฮ้ย เอาสามีบ้าเหรออือ
ไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง Trailer Park อะไรคือ Trailer Park วะ น่าจะพวกปั๊มน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยเหรอปตทอ่ะ
แล้วน้ำมันปตท
มีปุ่มกดไม่ได้ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอนะพี่จะอยู่ด้านล่างนะ
เพียโน ใช่ผมจะอยู่ด้านล่างไม่งั้นถ้ามันเป็นไฟนะเราจะได้หลบได้
เออเราก็จะมาเจอกับตู้ ไม่แน่ตู้นี้อาจจะไม่อ๋อไม่ใช่อ๋อไม่นี่คืออะไรอะที่ตั้งแคมป์เออที่ตั้งแคมป์
เพียโน ผมจำอาถรรพ์รถนั้นได้ เพียโนอาถรรพ์รถนั้นผมยังจำได้เลย
เออ รถอะไรวะ
ถ้าพี่โนเข้าไปนะพี่โนจะไม่มีวันออกมาได้เพราะพี่โนตัวสูงเกินไป
เออ มันไม่
เข้าไปหน่อย
พี่ออกได้พี่ออกได้พี่ออกได้เนี่ยเนี่ยพี่เข้าพี่
ไม่ใช่หมายถึงเข้าไปในเนี้ยเข้าไปในรถอ่ะ
ไอ earthquake อ่า เนี่ยสงสารคนบนที่สูง อย่าขำอย่าขำมากเดี๋ยวเราจะตายเอง เอ้ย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 เอ
เฮ้ยพี่โนผมมีลู่วิ่งเป็น้ของตัวเองแล้วคือที่นี่อ่ะดูสิลู่วิ่งโคตรใหญ่เลยอ่ะ
ย โอ้ย พี่อยู่ตรงกลางที่จะไปขยับไปตรงกลางเสมอ ไอ้ตรงกลางปลอดภัยตรงกลางปลอดภัย
มามา
ตรงริมแบบไม่ปลอดภัยโอ้สิ่งของหล่นลงไปแล้วสิ่งของหล่นลงไปแล้วโอ้ยสิ่งของหล่น เฮ้ยสิ่งของหล่นลงไปแล้วสิ่งของหล่นลง ตอนนี้ตาเราโฟกัสกับสิ่งของมากเกินไป
โอ้ เจโน่ เจโน่รู้ไหมว่าสิ่งนี้อ่ะรู้ไหมว่าหนวดเขาการโจมตีอ่อนครั้งเดียวของ
เอ้ยบล็อกบล็อกทำไมบล็อกนี้ไม่ลงไปอ่ะมันขยับได้ด้วยเนี่ย
นี่คือการโจมตีครั้ง
บล็อก เอ้ยบล็อกนี้หมุนได้ด้วยบล็อกนี้ดิบได้ด้วยเอ้ย
อ่อนๆครั้งเดียว การโจมตีอ่อนๆครั้งเดียวของหนวดขาวนะครับท่านผู้ชม มันทำให้ผมได้ถึงขนาดนี้เลยตู้
อ้าวเราจะยืนทำไม นี่ลูกใครเนี่ยโอ้โหดูสิมีอะไรก็ไม่รู้บังหน้าด้วยเอ้ยเอาไอ้นี่ออกไปดิอยากเห็นหน้า เอาไอ้นี่ไม่ได้ด้วย
มันไม่มีอะไรบังละมันก็คือก้อนหินโง่ๆอันหนึ่งแค่นั้น
โอ้ย
ที่แบบเข้าไปกันได้
โอ้ยทำไมบังหน้าวะถ้าเปิดออกมาอาจจะเป็นโมนาลิซาก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้นี่ไงปิดแล้ว
ผมนั่งได้ผมนั่งดูดิผมนั่งดินผม
เอ้ย ฮะ ไหนวะ
นั่งดินได้
เอ้ยผมเฮ้ยเฮ้ยยังไม่เวลานั่งชิวฮะ เออนี่เราก็ได้เราได้นี่มานะฮะ
ทำไมผมนั่งอยู่ตรงนี้คนเดียวอ่ะ
อืม
ทำไมผมอยู่ตรงนี้อ่ะเออแปลกไหม
อ่า
นั่งชิวๆดีกว่า
เดี๋ยวเอาอีก
ผมจะนั่งชิวๆอยู่ตรงนั้น
ไม่รู้เดี๋ยว
เห็นผมไหม
อืม เออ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  นี่กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ไปแล้ว
โอ้ย
Glass Office สำนักงานแก้ว
สำนักงานแก้ว ยังไงผมก็ต้องมาอยู่ที่เดิมผมจะอยู่ที่เดิม ไปเลยไปเลยผมจะแซงนุ๊ก
อยู่โง่เนี่ย อืม เราจะขึ้นมาอยู่ชั้นสามชั้นสามเป็นชั้นที่ปลอดภัยที่สุด
ชั้นสามดีกว่า ใช่เพราะว่ามันมี
เพราะชั้นนี้มันชั้นแห่งทางเชื่อม โอเคไม่ปลอดภัยแล้ว
โอเค โอ๊ยโอ้
เริ่มสัมผัสได้
เจ็บ
ความรู้สึกอันเลวร้ายทำไมทุกครั้งต้องตกอยู่กับพายุทรายด้วย ตอนนี้พายุก็ปรากฏแล้วมันก็คือพายุทรายนะครับเราก็ต้อง อ่าตอนนี้ต้นไม้ก็ขยับแล้วต้นไม้ก็ออกมาเป็นก้อนๆอย่างนี้เลย ต้นไม้หรือผงแกงเขียวหวานวะ เริ่มจากผงแกงเขียวหวานก็กลายเป็นผงแกงกะหรี่แล้วนะครับอายเอ้ย มาเด้อมาเด้อครับผมมากินแกงเขียวหวานกับแกงกะหรี่ญี่ปุ่นเด้ออ่าเด้อ
ทำไมใบไม้มันกลายเป็นทรายได้
เพราะว่ามันโดนทรายทับมันก็จะกลายเป็นแบบเนี้ยมันเป็นไม่ไม่ใช่ปฏิกิริยามันเป็นอะไรนะ
ไม่มันเป็นทรายรัวเลยอะ
มันโดนพายุทรายแล้วมันโดนทรายปกคลุมแล้วมันก็กลายเป็นแบบนี้
โอเคผมรู้แล้ว
เฮ้ยทีนี้เราก็จะมาอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเรามาอยู่กับบล็อกดิฟเนี่ย
ทำไมถึงออก มันขาดต่อหน้าต่อตาผมเลย
โอเคเราไม่เราไม่อยู่บล็อกดิฟ
ใครกูช่วย โอเคตึก
โอ้ยตึกตึกลอยได้โอ้ยทำไมตึกเหมือนอะไรอ่ะเหมือน อะไรอ่ะหน้าต่างแก้วเลย
เฮียเฮียโนสังเกตดีๆ
ตอนนี้ถนนก็ปกคลุมไปด้วยทราย
เฮียโนสังเกตดีๆนะผมใส่ชุดสามชั้น
แล้วถึงแก้วก็ ถึงไอ้นี่ก็กลายเป็นทรายด้วย
เฮียโน
อ้อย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 
รู้ไหมว่าผมใส่ชุดสามชั้นเลยอ่ะ เฮียโนรู้ไหมว่าทำไมผมต้องใส่ชุดสามชั้นรู้หรือเปล่า
สิ่งของลอยได้ ทำไมวะ
เผื่อเป็นพายุ
พายุหิมะมันจะได้มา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 ใส่ชุดกี่ชั้นก็ไม่มีผลอยู่ดี
พายุหิมะไง ทำไมอ่ะ
งอไม่ไม่รู้ไม่ไม่
ผมใส่ชุดตั้งสามชั้นเลยนะ
ไม่ใส่ชุดกี่ชั้นไม่มีผลนี่ไง เราเจอเราเจอหน้าเราแล้ว
อืม
โอเคครับตอนนี้เราก็ถึงเวลาปิดคลิปแล้วสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe แล้วก็ อ่าช่วยไปดูคลิปเก่ากันด้วยนะครับผมแล้วก็ คอมเมนต์ด้วยนะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งด่านะผมโอเคสำหรับคลิปนี้เราก็ขอลาไปก่อนสำหรับการผจญภัยในหลายพิบัติภัยพิบัติหลายครั้งนะครับผม โอเคงั้นก็
โอเคยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยมันจะมีคนดูแล้ว
ขอ งั้นก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย